เวิร์กช็อปตัวอักษรความเร็วสูง เริ่มต้นก็ให้ไปที่คำสั่งไฟล์ เลือก New เพื่อสร้างภาพใหม่ขนาด สี่ร้อยห้าสิบคูณสองร้อยห้าสิบ พิกเซล คลิกโอเคค่ะ ต่อไปก็ให้กดปุ่ม Alternate และ Backspace พร้อมกัน เพื่อเติมสีดำให้กับ Layer Background หรือจะเลือกเติมสี Background จากเครื่องมือ Paint Bucket Tool ก็ได้ค่ะ จากนั้นก็ให้เลือกสี Foreground ตามต้องการ ในที่นี้เราจะเลือกสี สิบเปอร์เซ็นต์ Gray จาก Palette Swatch และให้คลิกเลือกเครื่องมือ Horizontal Type Tool โดยเลือกปรับขนาดและชนิดของตัวอักษรตามต้องการค่ะ จากนั้นก็ให้พิมพ์ข้อความลงไป คลิกเครื่องมือ Move Tool เพื่อจัดตำแหน่งของข้อความค่ะ ขั้นตอนต่อไปให้ทำการ Duplicate Layer Speed โดยคลิกและลากไปทับกับปุ่ม Create a New Layer ก็จะได้ Layer Speed Copy ขึ้นมา จากนั้นก็ให้คลิกขวาที่ Layer Speed เลือก Rasterize Layer เพื่อแปลง Layer ตัวอักษรให้เป็น Layer ธรรมดา และให้คลิกที่ปุ่มเปิดเมนูบน Palette Layer เลือก Merge Down ค่ะ เพื่อรวม Layer นี้กับ Layer Background จากนั้นก็ไปที่คำสั่ง Filter เลือก Stylize เลือก Wind ค่ะ เลือก Method เป็น Wind และเลือก Direction เป็น From the Right คลิกโอเคค่ะ และให้กดปุ่ม Ctrl และ F พร้อมกันสองครั้งเพื่อทำซ้ำฟิลเตอร์เดิมค่ะ จากนั้นให้ดับเบิลคลิกที่ thumbnail ของ Layer Speed Copy เพื่อแก้ไขสีตัวอักษร โดยในที่นี้เราจะใช้สี Dark Red จาก Palette Swatch ค่ะ เสร็จแล้วให้กด Enter หรือว่าคลิกเครื่องหมายถูกบน Option ค่ะ จากนั้นก็ให้คลิกเลือกเครื่องมือ Move Tool แล้วกดลูกศรขึ้นและลูกศรไปทางขวาบนคีย์บอร์ดอย่างละสองครั้ง ค่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ตัวอักษรที่เหมือนกำลังเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงค่ะ